กระแสน้องคนนี้ตีคู่น้องอิงไม่รู้ว่าน้องอิงจะกระแส ตกหรือไม่นะครับกระแสใครตีคู่ น้องอิงจะกระแสตกไหมหรือกระแสแรงกว่าเดิมเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาวนะครับมอบทุกเดือนนะแล้วก็ฝากดูแลสายตาตัวเองนะใส่แว่นทั่วไปเนี่ยมันไม่มีตัวกรองแสงเป็นเลนส์พลาสติกนะ ขาแข็งเปราะแตกง่าย เป็นแบบนี้ นะเปลี่ยนมาใช้รุ่นนี้ซะ ที่ลุง มีตัวกรองแสงเห็นไหม มันจะลด แสงเข้าตาเราได้อย่างดีเลยเลนส์กระจกแท้กรอบโลหะอย่างดีนะ ฝากไว้เปลี่ยนได้ที่นี่เลย199ส่ง49 199ส่ง49นะครับฝากไว้ ช่วงนี้นะก็ คนที่เข้าไปดูไลฟ์สด ลูกสาวช่วงทั้งแอปฟ้าแอปแดงอะไรเงี้ยปริมาณการดู ลดลงไป 60-70% นะ นี่อันนี้พูดจากข้อมูลที่เห็นนะ คนที่เหลืออยู่ก็คือดูส่วนใหญ่จะเป็น ขาประจำ นะช่องที่ทำข่าวก็เมื่อก่อนวันหนึ่ง 2-3 คลิปตอนนี้ก็เหลือวันละคลิปบ้าง2 วันคลิปบ้าง อันนี้ข้อเท็จจริงเนาะส่วนใหญ่ช่องที่ประจำก็คือจะเป็นช่องสาวน้อยช่องพ่อกรรชัยช่องเสียนนท์ ช่องอุ้มอิ่ม ช่องมังกรอีสานแล้วก็มีช่องลุงเนี่ยที่สม่ำเสมอ วันละ2คลิปวันละคลิปอะไรเงี้ยแต่ปริมาณการดูก็ลดลง ถึงแม้ว่า แต่ละคนก็พยายามแต่เนื่องจากว่ามันเกิดจาก การนำส่งของระบบเนาะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มมันเข้มมากขึ้นเข้มมากขึ้นส่วนการดูลูกสาวก็ยังมีความสุขเหมือนเดิมหน้าเวทียังเต็มนะกระแสภาพรวมของลูกสาวหน้าเวทีก็ยังเต็มอยู่อายะ มาลงมาลัยก็ยังเยอะเหมือน เดิมของลูกสาวยังเหมือนเดิม ภาพรวม ในการรักลูกสาวก็ยังเหมือนเดิมแต่ช่วงนี้นะครับมีกระแส เต็มหน้าฟีดเลยก็คือน้องใหม่อนันตยาเนาะ ขึ้นมาคู่กับลูกสาว พ่อแม่แม่ในวงโอ้โหเป็นที่รักของพ่อแม่แม่ในวงมากหยอกล้อสนุกสนานจน เมื่อวานนี้มั้งน้องไปพูดในคลิปของ พ่อนนท์ว่า ให้น้องอิงเป็นนางเอกก็ตัวเองพ่อโจต้องเปลี่ยนให้ตัวเองเป็นนางร้ายบ้างนะอะไรเงี้ย <laughs> เต็มหน้าฟีดเลย คุณนิกกี้นะคนขับรถและผู้ติดตามผู้จัดการส่วนตัวบอโจก็โพสต์ ให้เห็นว่า กระแสของน้องวันใหม่เนี่ยกำลังมาในเรื่องความสนุกความใสซื่อของ คนอายุ10 กว่าปีเนาะแต่ตัวไม่สมกับหน้าเลยพ่อกรรชัยย้อล้อเป็นแม่พญาแล้ว31 <laughs> แต่ของจริงแค่13นะก็ เป็นอะไรที่สนุกนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็มานั่งหยอกล้อกับลูกสาว ทำให้ คนเข้าไปดูความน่ารักนะ ส่วน ข่าวลูกสาวเรื่องการไปชิง ในรายการไทยรัฐ รางวัล หมอลำลูกทุ่งหมอลำอะไรเงี้ยก็ เราก็ไม่ได้เน้นอะไรเพราะว่ามัน ประสบการณ์บอกเราอยู่แล้วเราก็เฉยๆนะ โอนมาลัยลูกสาวสนุกกว่า จริงๆนะครับ วันนี้ก็เช่นกันนะ เมื่อวานก็เต็มอายะสังกะสีที่ เพชรบูรณ์นะวันนี้ลมเก่า ก็น่าจะเต็มอีกแล้ว กระแสน้องไม่ได้มี เขาเรียกความอ่อนหรือกระแสร่วงแต่อย่างใดนะเพียงแต่ว่าสื่อออนไลน์อาจจะไม่ได้ประโคมข่าวเหมือนใหม่ๆเท่านั้นเอง แต่ กระแสหลักของน้องก็ยังมีอยู่งานจ้างก็ยังมีเรื่อยๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะรวมสาวน้อยลำเพลินโชว์แต่ช่วงนี้อาจจะ ห่างๆเลื่อนไปมั่งอะไรมั่งเกิดจากสภาวะอากาศ ผู้จัดก็ไม่ค่อยกล้าเสี่ยงที่จะ จัดเพราะว่าถ้าเปิดเข้าไปแล้วเจอฝนก็ 3-4 แสนมันก็ไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะครับก็ต้องจ่ายลูกก่อนด้วยก่อนแสดงด้วยอะไรเงี้ย ก็เป็นอะไรที่สุดยอดของยุคนี้เหมือนกันนะ ส่วนน้องก็โอ้โหสุดยอดยังน่ารัก สวยขึ้นเป็นสาวมากขึ้นนะครับ ความอ่อนน้อมถ่อมตนยังมีเหมือนเดิมความน่ารักยังมีเหมือนเดิม วันนี้ก็ไปนอนอยู่ที่พักก็หยอกล้อเล่น กับพ่อแม่แม่ที่อยู่แถวนั้นก็ถ่ายรูป มาหน้าเวทีคนก็ยังเต็ม ความดี ที่สร้างไว้ลุงว่ามันไม่จางหายสำหรับพ่อแม่แม่เนาะ ที่ยังรักยังติดตามน้องอยู่ก็ยังรักยังติดตามยังดูอยู่ไม่เลิกเหมือนกันลุงก็ทำไม่เลิกไม่รู้ว่ามันจะดู 3,000 5,000 ดู 1,000 ก็ไม่เลิกทำเพราะว่าทำแล้วมันมีความสุขอิ่มเอิบใจ ในอนาคตก็จะทำข่าวน้องวันละคลิป2คลิปแล้วก็จะทำเรื่องสุขภาพให้พวกเราเนาะรู้ว่าลุงเข้าไปดูหลังบ้านช่องลุงเนี่ยคนสูงวัยเยอะ แล้วก็ ป่วยก็เยอะ <coughs> ประทานโทษ <coughs> เจ็บก็เยอะอะไรเงี้ย <coughs> อยากจะมาเล่าเรื่อง สุขภาพภาพรวมการดูแลสุขภาพของตัวเองว่าจะดูแลอะไรอย่างไรอะไรเงี้ยให้มันเข้ากับ พ่อพ่อแม่แม่มาเล่าเสริมแต่เล่าข่าวน้องก่อนแล้วก็มาเล่าเสริมให้ฟัง ว่าเราจะดูแลตัวเองยังไงไปในทางไหนดี จะสร้างความสุขให้กับชีวิตอะไรองค์ประกอบของการใช้ชีวิตให้มีความสุขเสาหลักของ การมีอายุยืนยาวอยู่กับครอบครัว โดยไม่เจ็บป่วย ได้อย่างไรอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวในอนาคตเนาะ คิดว่าน่าจะสตาร์ทหลังจาก 1 ธันวาไปแล้วเราจะสตาร์ททำเรื่องนี้ให้เต็มเต็มเรียกเพิ่มเติมมา หรือไม่ก็อาจจะเปิดอีกช่องหนึ่งแล้วก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ ที่คนรักสุขภาพเรื่อง จะเริ่มตั้งแต่เรื่องอารมณ์ เรื่องอาหารการกินเรื่องอากาศเขาเรียก สุขภาพดี ด้วยของฟรีรอบกาย นะ ชื่ออาจจะเป็นแบบนี้แหละครับ มันมีเสาหลักอยู่5-6 เสาที่ช่วย ให้สุขภาพเราดีด้วยของฟรีรอบกาย ลุงศึกษาเรียนรู้มาเยอะพอสมควรแล้วก็คิดว่า มีความเข้าใจลึกซึ้งพอที่จะมาเล่า แล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์ให้พวกเราได้ฟังได้นะ ดูลูกสาวดิ อายุแค่เนี้ย มีความรู้ความเข้าใจเรื่องหมอรำความรู้ความเข้าใจเรื่องการใช้ชีวิต การวางตัวจนพ่อพ่อแม่แม่รักได้ระยะยาว เรารักลูกเราก็ปฏิบัติ ตัวคือตื่นมาดูโน่นนี่นั่น แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นอย่าลืมรักตัวเองนะครับ การรักตัวเองที่ดีที่สุดก็คือการดูแลสุขภาพ แล้วดูแลสุขภาพสมัยนี้โอ้โห มีแต่คนให้ ไปใช้โน่นใช้นี่มี ทำให้ มีภาระมากขึ้นน่ะต้องบอกงั้น แต่ลุงมีวิธีสุขภาพดี ด้วยของฟรีรอบกาย อย่างเช่น อากาศจะทำยังไงหายใจยังไง การออกกำลังกายจะสร้างให้หัวใจที่สองแข็งแรงได้ยังไง สมองที่สองอยู่ที่ไหนทำให้เราสดชื่นทุกวันอะไรยังไง การควบคุมอารมณ์อะไรเงี้ยได้เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวจะเริ่มเล่าใน เดือนธันวานะเดือนนี้ก็ ทำเรื่องลูกสาว หรือคุยเรื่องลูกสาว ฝากพ่อแม่แม่ติดตามด้วยนะ วันละคลิปสองคลิปพอสนุกพอได้คุย <laughs> พอได้เจอหน้ากันนะครับ ก็ เดี๋ยวงานลูกสาวมากรุงเทพก็ไปเจอกันลุงก็จะไปไลฟ์สดไปพูดคุยหน้างานไปหาลูกสาวที่กรุงเทพเนาะ อ่ะ คลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย